ยินดีต้อนรับสู่หน่วยปลูกถ่ายไตโรงพยาบาลขอนแก่น ตั้งอยู่ที่อาคารสิรินธรชั้นสอง ขอบเขตการให้บริการประกอบด้วย หนึ่ง ให้บริการผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายรายใหม่ เพื่อลงทะเบียนรอปลูกถ่ายไต สอง ผู้ป่วยขึ้นทะเบียนรอปลูกถ่ายไต และผู้บริจาคไตที่มีชีวิต สาม ผู้ป่วยหลังปลูกถ่ายไต ทำงานภายใต้ทีมสหสาขาวิชาชีพที่มีความเชี่ยวชาญ ไม่ว่าจะเป็นศัลยแพทย์ อายุรแพทย์โรคไต พยาบาลเฉพาะทางด้านการปลูกถ่ายไต เภสัชกร และนักโภชนาการ ที่ร่วมกันวางแผนการรักษาอย่างใกล้ชิด ตารางออกตรวจคลินิกปลูกถ่ายไต ขั้นตอนการเข้ารับบริการของคลินิกปลูกถ่ายไต หนึ่ง ผู้ป่วยที่มีบัตรนัดเดิมอยู่แล้ว ทั้งผู้ป่วยที่มาตรวจตามนัด และผู้ป่วยที่มาไม่ตรงนัด ให้ยื่นเอกสารที่ห้องบัตรอาคารสิรินธรชั้นหนึ่ง สอง ผู้ป่วยที่เข้ารับบริการใหม่ ให้ยื่นใบส่งตัว และบัตรประชาชนที่ห้องบัตรอาคารพระเทพ สาม วัดความดันโลหิต ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูงและเตรียมเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้เจ้าหน้าที่ สี่ รอเจ้าหน้าที่เรียกรับเอกสาร ห้า ซักประวัติ ประเมินอาการ โดยพยาบาลประจำคลินิกปลูกถ่ายไต หก รอเรียกเข้าพบแพทย์ เจ็ด หลังพบแพทย์แล้ว ให้ท่านนำเอกสาร ยื่นกับพยาบาลคลินิกปลูกถ่ายไต เพื่อรับบัตรนัด และคำแนะนำหลังตรวจ แปด หากท่านได้รับยาให้นำใบสั่งยารับยาที่อาคารสิรินธรชั้นหนึ่ง และรับคำแนะนำจากเภสัชกร เก้า นำยาที่ท่านได้รับมาตรวจอีกครั้งกับพยาบาลคลินิกปลูกถ่ายไต พร้อมรับบัตรนัด ท่านจะได้รับคำแนะนำที่ชัดเจนจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ พร้อมแผนการรักษาที่เหมาะสมสำหรับท่าน ภายหลังการตรวจจะมีทีมแพทย์และพยาบาลวิชาชีพที่คอยติดตามผลและให้คำแนะนำในการดูแลสุขภาพของท่าน เพื่อให้มั่นใจว่าท่านจะได้รับการดูแลที่ดีที่สุดจากเรา สำหรับผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายที่ต้องการเข้ารับการปลูกถ่ายไต ขั้นตอนการขึ้นทะเบียนรอรับไตมีดังนี้ หนึ่ง รับคำปรึกษา พบแพทย์เฉพาะทางโรคไต เพื่อประเมินสภาพร่างกาย ที่ห้องตรวจไตเรื้อรังอาคารพระเทพชั้นหนึ่ง พบพยาบาลปลูกถ่ายไตที่คลินิกปลูกถ่ายไต อาคารสิรินธรชั้นสอง เพื่อให้ข้อมูลเกี่ยวกับกระบวนการปลูกถ่าย และเงื่อนไขการขึ้นทะเบียน สอง การตรวจสุขภาพเบื้องต้น ตรวจเลือด เอ็กซเรย์ปอด หัวใจ และระบบอื่นๆ ตรวจหาโรคติดต่อ และภาวะที่อาจเป็นอันตรายต่อการปลูกถ่าย สาม การประเมินสภาพจิตใจและสังคม นักจิตวิทยาและนักสังคมสงเคราะห์ ร่วมประเมินความพร้อมด้านจิตใจ และระบบสนับสนุนทางสังคม สี่ การประชุมทีมสหสาขา ทีมแพทย์ พยาบาล เภสัชกร และนักสังคมสงเคราะห์ ร่วมพิจารณาความเหมาะสมของผู้ป่วย ห้า ขึ้นทะเบียนรอรับไต หากผ่านการประเมิน ผู้ป่วยจะได้รับการขึ้นทะเบียนเข้าสู่รายชื่อรอรับไต Kidney Transplant Waiting List หก ติดตามและเตรียมความพร้อม ผู้ป่วยต้องติดตามการตรวจสุขภาพตามนัดหมาย และเตรียมความพร้อมตลอดเวลาสำหรับการปลูกถ่ายไตเมื่อได้รับการติดต่อ เอกสารที่ต้องเตรียมได้แก่ บัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน ประวัติการรักษา หลักฐานการล้างไต หรือการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม สิทธิการรักษา หากมีข้อสงสัยหรือต้องการคำแนะนำเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ หน่วยปลูกถ่ายไตโรงพยาบาลขอนแก่น โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ ต่อ สี่ศูนย์ห้าแปด หรือ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก เจ็ด เก้า สอง ห้า สอง ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก เจ็ด เก้า สอง ห้า สอง